สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม สี่จุดห้า ล้านบาท โทร ศูนย์สอง เก้าแปดเจ็ด เก้าสามแปดศูนย์ ถึงสาม
บุคคลสำคัญซึ่งเป็นขุนนางคู่พระทัยของพระนางบูเช็กเทียนอีกคนหนึ่งนะคะที่ ยังไงเราก็ต้องเอ่ยถึงแล้วก็เป็นที่รู้จักและภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับพระนางบูเช็กเทียนก็จะต้องมีบุคคลคนนี้ บุคคลผู้นั้นก็คือติเหลินเจีย ติเหลินเจียจริงๆแล้วเป็นนักกฎหมายเป็นผู้ที่พิพากษาคดีได้อย่างเที่ยงธรรมและยุติธรรมและเป็นคนที่มีการงานไม่เคยค้างค้างเลยสามารถตัดสินคดีที่เป็นหมื่นๆคดีได้ภายในระยะเวลาสามเดือนไม่มีคดีค้างค้างเมื่อย้ายไปอยู่ยังเมืองที่มีคดีมากที่สุดก็สามารถสะสางคดีนั้นได้อย่างรวดเร็ว นี่คือความสามารถของติเหลินเจีย ในยุคโบราณผู้ที่เป็นเจ้าเมืองต้องเป็นทั้งผู้พิพากษาและเป็นนักรบคือเก่งทั้งบูและบุญติเหลินเจียก็เช่นเดียวกันเป็นผู้ที่มีสติปัญญามีความสามารถติเหลินเจียมีนามเดิมว่าไหวอิงเป็นคนที่อยู่ที่ชนบท ไม่ได้เป็นลูกขุนนางแต่ว่าเป็นคนที่ใฝ่การศึกษาหาความรู้รวมทั้งเป็นครูมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นครูในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสอนใครที่เป็นบัณฑิตแต่หมายถึงสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้เรียนรู้และรู้จักหนังสือเป็นที่มาของความคิดของบูเช็กเทียนว่าจะส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมีความรู้และเขียนหนังสือได้ ติเหลินเจียเป็นผู้ที่มีอิทธิพลสูงมากในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการออกความเห็นและเป็นคนกล้าที่จะทัดทานเมื่อน้อยเคร่งกฎหมายเมื่อใหญ่ กล้าทัดทานอันนี้คือความสามารถของติเหลินเจีย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามติเหลินเจียก็เป็นที่อิจฉาของคนในราชสำนักถูกขุนนางกังฉินไหลจิ้งเฉินใส่ร้ายใส่ความเกือบเอาชีวิตไม่รอดอยู่ถึงหกปีเต็มกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้และกลับเข้ารับราชการอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อกลับเข้ารับราชการเมื่ออายุหกสิบปีติเหรินเจียก็ก้าวขึ้นสู่สูงสุดในความเป็นเสนาบดีผู้มีความสามารถในการทูลให้ความคิดเห็นและทัดทานผลงานที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวพันกับราชวงศ์และทำให้เห็นว่าติเหรินเจียนั้นเห็นแก่ชาติบ้านเมืองมากกว่าที่จะเห็นประโยชน์ของบุคคล ก็คือการแนะนำให้พระนางบูเช็กเทียนแต่งตั้งถังจงจงหรือเชื้อสายของราชวงศ์ถังนั้นขึ้นเป็นฮ่องเต้ ไม่ให้ยกตำแหน่งให้กับหลานชายแซ่อู่เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะคะที่รักษาราชวงศ์ถังเอาไว้ได้ เพราะต่อมาบูเช็กเทียนก็ได้มอบราชสมบัติให้กับถังจงจง แล้วก็สืบต่อมาราชวงศ์ถังจึงยืนยาวมาได้ นั่นเป็นความสามารถของติเหรินเจี๋ยเพราะว่าพระนางให้ความเคารพในความคิดเห็น และก็สามารถที่จะทัดทาน ในอำนาจของคนอื่นโดยไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลใดๆทั้งสิ้น ติเหรินเจี๋ยมีความสามารถในการที่จะเป็นแม่ทัพ ปราบพวกทูเจียอันเป็นคู่ปรับอันเก่าแก่นับตั้งแต่สมัยต้นราชวงศ์การเป็นแม่ทัพของติเหรินเจี๋ยเก่งในด้านของการวางแผน บูเช็กเทียนส่งติเหรินเจี๋ยไปเป็นแม่ทัพซึ่งติเหรินเจี๋ยได้แนะนำแม่ทัพคนสำคัญสำคัญและบุคคลที่มีความสามารถเพื่อช่วยในการบริหารบ้านเมืองและในการรบแก่บูเช็กเทียนและยังสนับสนุนให้มีการแต่งตั้งทหารประจำชายแดนเพื่อปราบปรามพวกทูเจียและเติร์กทำให้แผ่นดินนั้นสงบสุขนอกจากนี้แล้วติเหรินเจี๋ยยังได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจราชการดังนั้นในชีวิตของติเหรินเจี๋ย จึงเป็นผู้ที่เดินทางมากที่สุดและนำเรื่องราวความเดือดร้อนและทุกข์สุขของประชาชนมาถึงพระเนตรพระกรรณของบูเช็กเทียนค่ะ